ค่ะ พี่น้องป้องปายช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง อั่น พระเอกมังกรณัฐพลเพิ่นออกรถใหม่ ก็เอิ้นเราไปนั่ง เฒ่าปานนั้นบ่หือ อั่น เราเฒ่าคักแล้วติ เอาคันนี้คือจั่งเห็นอยู่ปั๊มน้ำมันแท้
แต่ของเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแล้วเขาไปทำมาใหม่เลย
ป๊าด งามร้ายงามขาด
นี่คือเปิดทั้งนั้น
ติ งามหลาย
พี่พี่แหม
ติ
เออพี่พี่พี่
มีทีวีด้วยนะ
ป๊าด
ญี่ปุ่นเขาไปสตาร์ทไป
งามร้ายงามขาด โอ้
คือหลังโคกจังสัน
ผู้ใดหัว
คือหลังสไป
อ้อ
ไปสิไปหมด
ว่าหั้นเดะ
เนี่ย เขาไปเฮ็ดใหม่มันเป็น VIP
อืม
มันเป็น ICU
โอ๊ย ถอดเกิบตั่วเนาะ
มีมารยาทครับปานบ่เคยขี่เนาะ
ย้านเปื้อนรถเพิ่น
แต่ว่าดีแหม่
โอ๊ย มันหม้องวางแก้วเหล้าแก้วเบียร์
มันบ่ได้สู้กันได้สู้เลยว่าเป็นกันกันโพดเนาะ
มัน
บอมันสิมีอันนี้
มมองนี่กระจกก็สิหลุยขึ้นตินี่
แมนนี่ดิ
นั่นเด้ โอ้ ป๊าด
ดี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 
ดีป่ะ
ดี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  ร้ายดีหลายดีหลาย
ไม่เขาพูดให้ฟังว่า อันนี้มันต้องแต่งใหม่ประมาณสามแสน
ต้องแต่งอีก
มันก็ราคาญี่ปุ่นอยู่แล้ว
แม่แต่งใหม่
อันนี้ของทีวีด้วยอ่ะ
คันแต่งอะ
มีของทีวี
อุ๊ยมีฮอดแนวเสียกออกเสียกเข้าแหม
ทีวี
เห็นไหม อุ้ย หลุบออกหลุบเข้า
เอาหนวดก็ได้เด้เขาสิอันนี้หนวดเลยเอาเขาเสียวอันนี้ออกมา
ที่ดีแท้ ติ เอานวดเบิ่งดู
ออกมา
เท่าไรก่อนนี่
อัน
โอ้ว้าว
มีฮอดแนวเสียกออกเสียกเข้าแหม ไส เอาเสียกเข้าดู
ยินดีด้วยยินด้วยด้วยครับ
หั้นเด้ หั้นเด้เสียกเข้าแล้ว
คืองามเดี๋ยวสูเรื่องรถกูเนี่ยบัตรนี่
เสียกออกเสียก
อันอันนี้เขา
อันนี้ตามสำหรับแต่งเรียบร้อยแล้ว
เข้าได้
แต่ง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 
ไง เท่าไหร่
ว่าเขาแต่ง
เท่าไหร่
สามแสนกว่า
ไม่รวมหมดเบ็ดเสร็จเลย
หนูซื้อราคาบริษัทเด็กหนูซื้อแปดเก้า
แปดแสนเก้าเฮ้ยมันกับมัน
หมายหมายถึงใช่ก็มันมันมันก็อยู่แล้ว
มันมันมันราคานี้
แต่ว่าเขาจะแต่งมาน่ะสามแสน
มันราคานี้แหละ
อืม
เออมันราคานี้มัน
มันราคานี้แหละ
ข้างในสามแสนกว่า
ราคานี้
เพราะว่ารถสองพันสิบเจ็ดมันอยู่ประมาณหกแสนกว่าถึงเจ็ดแสน
อั่น พี่ก็จองแล้ว
บาทนี้มันที่มารวมค่าแต่งมันก็จะประมาณนั่นล่ะ
ล้านกว่าบาท
ฉันก็จองแล้ว Hyundai คือกัน
รถใหม่ๆเนี่ย
สิบล้อสิบล้อ Hyundai
เนี่ยเปิดเปิดจอขึ้นยังคือจอขึ้นดีเถอะมาสวยเปิดขึ้นยังไง
นั่นเด้
หน้านี่ต้องเขาเสียแล้วบัดนี้
ไม่มันต้องกด
เออ
บ่มันเอาสวิตช์ขึ้นอยู่เดะ
เลิศเลิศเลิศ
ลุบออกลุบเข้าได้
นี่แหละกูก็บ่ฮู้เลยกูก็ว่า
สุปกล้าแต่งดอกสูกูสิเป็นคนขับโดยปริยายแล้วฉันจะเป็นเจ้าของรถ
พี่มัน มัน มันมีปิด
แม่มันกันโพด
จังใดกระซังเขาแต่งอ่ะ
มันมีปิดกระจกเว้าพื้นคนได้แหม
อันนี้มันเป็นอะไรด้วยอะ
ข้างในนี้จะเป็นลำโพงร้องคาราโอเกะ
อ๋อสำหรับท่องเที่ยวได้เลยอันนี้เป็น
อ๋อ
ว่าอยู่
ดอกลำโพงแน่เลย
แม่น
พี่น้องที่มันแต่งบ่แม่นหยังเดะมันมักร้องคาราโอเกะไปนำทาง
เออเดี๋ยวก็แห้ง
โอ้มักร้องเพลงไปนำทาง
เว้าว่าอีคนขับนี่สิขึ้นมาเว้านำเราบ่ได้เลยว่าซั่นเถาะ
อื
เฮ้ยขับมันจะตาย
ม
ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อเห็นทนายชัยถามน่ะมวนบะบีสันมวนนี่หลี
ก่อนกันจะคุยกับไปโทรกับมือแหลกไปเอารถแล้วประกล้าศขับมาก
มวนมวนมวนครับแบบตอนเหยียบหยุดสุดแล้วมันมันๆเนาะ
ถ้าน่าใช่ครับ ถ้าน่าใช่ครับ คือคือ
ถ้าน่าใช่ถามเนาะครับมวนบอสันมวนแล้วอ่ะ
ไปขับรถเก๋งแล้ว ยังได้บุ มันชินไหมกานี่ไอหนึ่งว่าปานหัดมาจากเขาได้ปี
อ๋ออันนี้มันเป็นเบาะวีใช่ไหม
พู้นน่ะ
บอวีบอวีนี่มันแต่งเพราะว่าพี่หญิงแถวนี้มันไม่มีไงเนี่ย
ครับเองเป็นแบบนี้ รอ
มันเอาแถวนี้ออกเหมือนของเหมือนของท่อบ้านอ่ะ
เรา เราปิดกระจกเว้าพื้นคนได้เลยนะคะ
เอาแล้วมันกั้นไหมมันมีกระจกกั้นไหม
นี่ไง
ไหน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 
ลูบออกลูบเข้าได้นี่เด
ไหนดูสิเออเลิศ
้
โทษสิหาได้เนี่ย
แม่นแล้วเนาะ
พี่หญิงต้องทำแล้วนะ เวลาพี่แต้วนอนแล้วพี่หญิงพี่หญิงจะได้
ไม่ได้ ลำพังตอนนี้กูก็เหมือนคนขับรถ
ไม่ถ้าอยู่ ถ้ารถอยู่กรุงเทพนะมันเยอะอยู่แล้ว
ได้เออรถกรุงเทพมันเยอะ
เออถ้ารถกรุงเทพมันเยอะ
ลำพังลำพังอ่ะตอนเนี้ยน่ะ
แต่ว่าคันนั้นน่ะไม่ใช่
ถึงจะเป็นรถตัวเองก็กลายเป็นคนขับรถโดยปริยายค่ะ
เฮ้ย ถ้ารถอยู่ถ้ารถอยู่กรุงเทพนะมันหลายอยู่แล้ว
เออพี่ดูทะเบียนเมื่อกี้น่ะทะเบียนทะเบียนอันนี้เนาะแบบโคตรดีเลยเหมาะสำหรับ
มันหลาย
แม่นปะครับ
แมนทะเบียนทะเบียนเหมาะสำหรับอันนี้อันนั้นสายมูเฉยๆหรอกนะ
ดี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 
ทะเบียน
เอา
ดีดี
เหมาะสำหรับ
เขาถูกเล่นนะเมื่อวานนี้น่ะ
นี่นี่นี่พี่ให้อ่าน
ใช่ถูกเล่น
ดีหลายดีหลาย
พี่พี่ลองดู
ดีพี่น้อง ดีใจน้ำนองน้ำนงอยู่
ดีใจอยู่ อืม
ดีเลยเนาะ
คันเดียวกันหรือเปล่า
ดีดีอยู่
ขนาดเมื่อวาน
ป้าวก็ได้ ไปแต่งหน้าสิได้
ดีใจน้ำนองน้ำนง
โอ้ย
เออดีดีดี
หื
ยังหน่อยอยู่ เอาไว้หันละ
นี่หยังโอ้ยจังสี่แล้วคันมากก็ได้แนวติดไม้ติดมือจั่งสี่ตัว
เอาว่าอันนะพี่แต้วกับพี่
อัน
เอาเดินทางตลอดปลอดภัย
ทอมอ่ะนั่งรถให้หน่อย
เข้าไปเข้าไปสอง
ทุกเส้นทาง
ดูไงก็ผมเป็น
คนเนาะ
โชคหมาน
อาวุโสให้ผู้ชายนั่งพี่เต้ไปนั่งฝั่งนู้นต้องมีพี่ท็อปพี่
เอาอาวุโสแล้วเนาะ
ไอ้ผู้ชายไปนั่ง
พี่ทอมมานั่ง
เอา
อาวุโสนั่นไปนั่ง
ไปไปผู้ใส่
ฮะ
ผู้ใส่ขึ้นไป
กูเป็นผู้ชายตี
พี่แต้วมานั่งทางโน้น
เออ
พี่เต้ไปนั่งฝั่งนู้นตัวเองเป็นผู้หญิง
ฮะ
ยายกูไปเที่ยดอก กูยังมีประวัติกับรถ
โอ้ยอีแกมึงมาถอดส่งมาหยังหนารถอีขี่ขาเขา
หุ้นใดอยู่
เออ สวยดี
เอ้ยคำพูนคำพูนไปเสื่อน
หาเงินมันมัน
ไปเสื่ออันนี้มาใส่เด้อ
เด้อไอ้คอมเป็นพูดเด้อ
เอาพี่แต้ว
ไปเสื่ออันนี้มาใส่เด้อ
เดี๋ยวหนูให้
โอ้ย
เลิศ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  กดดันแค่พี่น้
ยังแต่มาเถ่าแท้ปุ้งปุ้งปุ้งกำลังคือ
กระเทาคือผู้นางอ่ะล่ะ
อีก่อนตี
มึง
ดีไรดีไรดีไร้
ได ดีได้ดีได้ดีได้
น่ะเท่าทั้งสอง ดีไรดีไรดีไรนั่น
อันนี้ไม่ได้เจอได้มาเครื่องเสียงนอนนอนแบบเหยียบขาชิ
แต่เครื่องเสียงดีนะพี่ ฟังไหม
เป็นเสียงหุ้นอะไรดีทุกท่าน
หนึ่งสอง
ดีเนาะพี่เนาะ
ปาดบ่เป็นสี่ขั้นเหรอตีวงเฮาน่ะ
แมน
ทีครับรถพอ
หุ้นใดสี่กับรถพ่อเด้อ
ทีนี้คันที่หาอีกเด้
อันนี้หา
ห้องข่อยซ่อมแล้วแม่นบ่
เออ
ข่อยก็ซื้ออีกคันหนึ่งเป็นสอง
ของฉันกับจองหุ้นใดเราคือกัน เอาเอาให้ไหมเนี่ยบางหันมันบ่ได้แหม
อะไร
เอาให้ไหมเนี่ยฉันก็จองแล้วหุ้นใดคือกัน
โอ้ห้องไหนรถตู้เนี่ย
รถสิบล้อ
ของพี่เหลือทำเครื่องเสียง
เขาบอกว่าบ้านรถตู้ไอ้มาก
ไม่ของพี่
ครับครับ
พี่น้อง อันนี้รถพระเอกมังกรณัฐพลป้ายทะเบียนก็งาม โอ้ย งามหลายดีได้ดีหลาย คันนี้ของพี่แต้วนะคะ
สวยสวยสวย
คันนี้ของพี่แต้ว
สวยเลยแหละ ดีดีฟังปุ้นมาโชคมาโชค
ทางว่า
บ้านนี้กันบ้านนี้กัน
เอ๊ยยังกันบัด
ระมัดระวังไปใส่มาใส่
อันเดี๋ยวเดี๋ยว อันขั้นจอดข้างๆมันคือสิมาขายหนังสือขั้นจอดข้างๆมันคือสิมาขายหนังสือนำโรงเรียนเถอะ
แต่วันนี้ยาย
มาขายสมุดเพลงนำโรงเรียนไหม
มีอันนั้นบ่ มีอันรักคนมีเจ้าของไงนามบ่
มากอันนี้แหละเนี่ย มากอันนี้แหละแต่ว่ามันสิกั้นฉันกับเธอเกินไป
ไม่ถ้าไปไปไม่เยอะนะมันได้
ดี
นี่แหม่มันคือสิมาขายหนังสือนำโรงเรียนแต่ขั้นนี่ถัดมานี่
มีหนังสืออันลงบทอันก่อนบ่ก่อนความรัก
ก่อนความรักก็มีจ้ะสมุดเพลงก็มี
ไม่ได้ก่อนความรักนะ
สมุดวาดรูปก็มีจ้ะ
ไม่ได้ก่อนความรัก
พี่น้องเบิงขอยได้เอาขวา
จะย่างไฟดาวได้ไหม
ค่อยค่อยได้เอาขวางค่อยได้เอาลังเสียผ้าไปไว้ทั้งหน้าแล้วเอาจักรยานขึ้นทั้งหลังเอาผู้เจ้าเหลียตูนฉันบ่นี้โอ้ย
แต่งหน้าเท่านี้
แล้วแล้ว
ไปแต่งว่าถ้าได้แต่งได้นี่
เขาสิออกไปวิ่งใบนี่ หลังเวทีมือนี้ค่ะ โตจีน วันนี้วันเกิดพ่อเปียด้วยนะคะ
วันนี้ทำไมรีบแต่งหน้า
จะออกไปบูธกิจกรรมดี
มีกิจกรรมอะไร
บิงไบนี่ดี
อ๋อทิชชู่ไหม
ร้อน เช็ดชู่ไหม สถานที่หลังเวทีมื้อนี้กว้างขวางเป็นอยู่ซุมไผซุมมันนะคะ นี่เต้นหมอลำ เอ้า ตุ๊บตับไก่ทอง
กำลังตัดต่อวิดีโอครับพี่น้อง
ป้าถ้าที่ไหนได้คลิปแล้ว
ย่างไปถ่ายมันได้คลิปแล้วเลย
ไปถ่ายได้ถึง
เอาไปฉีดเลย
เอาไปขี่ซื่อๆก็ได้คลิป
เอาไปถ่าย
โอ้อืมหมูบ่ฮะเบิ่งรถใหม่รถใหม่อันพระเอกมังกรณัฐพลเพิ่นเอิ้นมาเอิ้นไปนั่งรถให้
เอามาละตี เอามาละตี
ไปนั่งให้แล้ว โอ้ยดีหลายไปทะเบียนก็งามรถก็งาม
เป็นจิ้มแล้วบ่
จิ้มแล้ว
จืมจืมจืม
ยามได้สิฮอดคิวเจ้าของเนาะเนาะเนาะตลกขี่รถตู้นี่เนาะ
โอ้ย
ก็มันก็สุดอยู่กับนั้นแล้ว เอาฝากพี่น้องติดตามนะก็แล้วกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน พี่น้องก็บ่เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปวิดีโอในช่อง YouTube มาแชร์
แต่ปิกอัพก็หาปั๊มยากอยู่สิไปหาหุ้นดอกหุ้นใดก็ดอกกระเดีย
มาแชร์มา ติดตามเพจติดตามหยังมันก็มีรายได้จากส่วนนั้นก็พอสิได้ อันท่อนกันไว้เนาะฮาโชคหมานข้านอ่อนฮาโชคดีได้ออกสะดอก เอาดีใจน้ำนองน้ำนุง
พ่อใด ขาก๋วยเตี๋ยว
แต่งตัวก่อนค่ะพี่น้องมื้อนี้แต่งหน้าแล้วเตเว่นพอสิออกไปบูธกิจกรรมบิงไบเจอกันที่หน้างานนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา 18นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย